ขอบพระคุณนะครับ ที่ทำให้ชีตมาสของ Leaders Insolution เนี่ยทะลุ New High เป็นสถิติใหม่ประจำเดือน ธันวาคม ขอบคุณนะครับ ที่ไม่อุดหนุนสินค้าลอกเลียนแบบ และก็ กราบขอบคุณอีกครั้งครับ ที่ให้โอกาสเรา Leaders Insolution โดยบริษัท Idea Matter ได้ดูแลสุขภาพผิวของคุณ Merry Christmas ขอให้มีความสุข ในวันปีใหม่ ขอให้เป็นวันเริ่มต้น สำหรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณครับ
We've better watch out. We've better not cry. Better watch out, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.